ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าแถลงข่าว จับแก๊งเสื้อฮู้ด เฮอริเคน ที่ออกอาละวาดไล่ทุบตีชาวบ้าน บริเวณเส้นทาง อำเภอสันป่าตอง และเขต ติดต่อ ใกล้เคียงพื้นที่ จังหวัดลำพูน สร้างความหวาดระแวงหวาดกลัวให้กับประชาชนผู้สัญจรในเส้นทางนี้โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ากล่าวว่า
นี้เป็นของกลางส่วนหนึ่ง นะครับที่ผู้กระทำผิดหรือต้องหาได้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ชิงทรัพย์ นะครับหรือ ปล้นทรัพย์ มาจากผู้เสียหายในหลายๆกรณีนะครับถ้าพี่น้องประชาชนท่านใด นะครับสงสัยว่าทรัพย์สินเป็นของท่าน นะครับหรือเคยถูกแก๊งนี้ ทำร้ายร่างกายนะครับหรือถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์ก็ตาม สามารถพบพนักงานสอบสวน นะครับในพื้นที่หรือพบท่านผู้ว่าการตำรวจตำรวจ ภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำผิด นะครับซึ่งในส่วนนี้ขอให้มั่นใจว่า
สวนจับกุมผู้ต้องหาให้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับเราได้ทำการจับกุมผู้ต้องหามาสองคนนะครับจากนั้นเนี่ยเราได้นำมาการซักถามสอบสวนขยายผล รวมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ทางการสืบสวนลงพื้นที่นะครับหาข้อมูล จนกระทั่งเราสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาที่เป็นหัวหน้าแก๊งก็คือไกรซีซ่าได้นะครับ ต่อมาเมื่อวานนะครับเราได้ทำหมายนำหมายค้นนะครับเข้าไปทำการตรวจค้นบ้านของ ผู้ต้องหาเพื่อจับกุมตามหมายจับแล้วก็ค้นหา ของกลางเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เจอนะครับโทรศัพท์นะครับเครื่องนี้นะครับของของผู้เสียหายที่ถูกวิ่งราวไปนะครับที่บ้านของลูกน้องคนสนิทของนายซีซ่านะครับ หลังจากที่เรานำตัวมาซักถามนะครับผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ยอมเปิดเผยนะครับชื่อผู้ร่วมกระทำความผิดอีกหลายคน นะครับซึ่งต่อมาเราเป็นการซักถามนะครับไปถามสอบถามที่พ่อแม่พ่อแม่ก็สอบถามบุตรหลานของตัวเองเนี่ยนะครับใครก่อเหตุก็พามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง นะครับอีกเจ็ดรายรวมเมื่อวานนะครับเราจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดแปด แปดคนนะครับรวมของเดิมอีกสองคนก็รวมแล้วในแก๊งนี้ตอนนี้เราจับกุมไปแล้วทั้งหมดสิบคนนะครับเหลือผู้กระทำความผิดอีกประมาณ แปดถึงสิบคนนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้ชื่อส่วนหนึ่งแล้วนะครับเราได้ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะครับเราจะดำเนินการทุกบททั้งหมดนะครับทุกคนที่
จับได้แล้ว เป็นเยาวชนขับขี่รถจักรยานยนต์ออกตระเวนทำร้ายร่างกายประชาชนที่สัญจรไปมานำตัวหัวหน้าแก๊งแถลงข่าว สนามข่าวภาคเหนือรายงาน